เล่เล่เล่บ้านเฮาน่ะอืม แซ่บ ก็แบบ แบบพอแม่เอ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวก็มาจากโรงเรียนล่ะ เสียงลมมันผัดได้ยินเสียงปะอันบักกะแลงอยู่ข้างนอกดังกิ้งลิงกิ้งลิงอยู่ ปิดก่อน ดังกิ้งลิงกิ้งลิงอยู่ไหม เนี่ยพระเจ้ารำคาญ เอาฟังเสียงข่อยก็รำคาญแห้งเนาะ มาเราฟังเสียงกิ้งลิงกิ้งลิงแห้งจะรำคาญเป็นไงเนาะ อะไรก็ฮักข่อยไปเด้อ จะฟังข่อยเด้อ ขอบคุณแฟนคลับทุกคู่ทุกคน ที่ติดตามที่เขามาเบิ้งที่เขามาเบิ้งวิดีโอเอ้ยมา ยังพูดสวดรวด ว่าวก็สิออกจากปากอันที่กดเขามาเบิ้งวิดีโอเราชอบเราก็กดติดตามแล้วแฟนคลับทุกคู่ทุกคนอาจารย์ที่เขามาเบิ้งน่ะอืม ที่เขามาเบิ้งยายชมพู่ที่เขามาให้กำลังใจยายชมพู่ที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นแฟนคลับนะจ๊ะเนาะที่เขามาเบิ้งกันนะจ๊ะเนาะขอบคุณสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ อืมขอบคุณหลายๆ ก็เฮ็ดคลิปได้ได้เป็นปีแล้วล่ะจ้ะได้ปีปีเดือนนี้แหละจ้ะปีเดือนนี้ล่ะ ครบครบ อ่า ครบปี อ่าเดือนเดือนที่แล้ววันที่ยี่สิบสอง แม่นบ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ที่สี่บ่ยี่สิบสองเดือนที่แล้วครบปีพอดีแม่นบ่ อันนี้ก็ได้ปีกว่าจักหน่อยอืม ขอบคุณสุขุสุคนนะจ๊ะได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อให้กันนะจ๊ะเนาะฮักกันไว้เด้อจ้ะเด้ออย่าสั่งกันอืมบ่เราก็เข้าปากก่อน อืม แซ่บ อืม ผัดหมี่ผัดหมี่ แซ่บเลยค่ะ ไปเฮ็ดกินเนาะ ตำบักหุ่ง บ่แม่นตำถาดอย่าเข้าใจผิดตำบักหุ่ง ไปเฮ็ดกินอืม จ้ะ ผักมันกรอบ เอาก่อนมากเลย มากเป็นพื้นที่คือ ไม่ใส่ส่วน ใส่มือเอามันแสบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพวกเจ้าก็ได้เดี๋ยวเพิ่มบอกคอยขอปากแล้วให้คอยยำก่อนนี่มาก็ได้ อืม บ่คือหมาหน่อยก็ดิเข้าปากมันลื่นๆเลยมันยำเด้อืม อีพ่ออีแม่ แซ่บ เอาอีกสักขอบ ใจหายแล้วบัดนี้ มาเป็นหนังมันเผ็ดพวกเจ้าย่าเหรอเด้อ ค่อยๆตั้งคักๆกระดอกขี้หมูก เอาออกไป ของเสียของเสีย ของเสียอย่าแต่เก็บไว้ เก็บไว้ให้หยังของเสียสร้างออกมันหมดจ้ะ เจ้าไปแล้วเนาะ แฟนคลับว่า ให้พ่อใหญ่ กินซุปหน่อไม้ให้เบิ่งในยายฉัน ปาดโธ่ เอาแบบนั้นเลยบ่จ้ะ ไม่กินบ่เป็นหรอกจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮาพ่อใหญ่กินเป็นหรอกจ้ะ ลาบไก่ลาบหมู นอกนั้นกินบ่เป็นเลย วันนี้อาหารไทย อาหารไทยภาคกลาง กินได้เลยจ้ะกินได้แทบทุกอย่าง เพราะมันมีปลาแดกไงอืมเห็นปะ มันกินได้ แต่เฮ็ดให้เพิ่นอย่าเฮ็ดเผ็ด คนเฮ็ดเผ็ดเพิ่นกินบ่ได้ เส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้เส้นมาม่าข่อยเบิ่ง สุดยอดเลย อืมก็จำน้ำมันกัน น้ำน้ำมาม่าโอ้น้ำมัน ว่าไปทั่วทิศทั่วแดน น้ำตำหุ่ง แซ่บ อืม แซ่บอืม อืม อันนี้ก็แซ่บ หวาน หวานกรอบอืม หัวไชเท้าน่ะ เอามากินกับก็ได้เลยจ้ะแบบนี้เลยรสชาติแบบกันนะ อืม ท่านถามว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกัน เป็นพันธุ์เดียวกันเนี่ยเป็นหัวไชเท้าแดงเพิ่นว่าแฟนคลับว่าใบก็กินได้เลยยายสั่นข่อยยังบ่กล้ากินใบมันเลยยายโอ้ยายสั่นข่อยยังบ่กล้ากินใบมันดอกจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิกินใบอยู่จากมือหนึ่ง บ้าน พี่สาวต้ม พี่ชายพ่อใหญ่พี่สะใภ้พ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นปลูกอืมที่ข่อยไปบ้านเพิ่นอ่ะ ว่า อยู่บ้านดงกลางแม่จ้ะไกลอยู่ อ๋อโตสี่ร้อยกิโลนะจ้ะอืม ไกล เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกผักกินอืมเนี่ยเนี่ยเพิ่นปลูกหลายๆ เพิ่นสอนให้ข่อยกินนะ กินเป็นบัดเนี่ยโอ้ยแซ่บบัดเนี่ย อืมแซ่บ แลบลิ้นยาวๆเห็นบ่ อืม มันกินทั้งไห่ทั้งคาง เราจะเธอมันแซ่บ พี่จอน นี่บทไม่ลุกนะคะเนี่ย อาหารชาววังนั่นนี่บอกฮะ อืม หมูกระไร สุดยอด อืมจับอ่ะ จับ นี่รับมาบอก เสียงหย่ำแคบหมูเนาะ ความเสียงฟ้าห้อง ใช่ไหมปะ เสียงฟ้าห้องกับป้าปาม <coughs> สมัครระบาด <coughs> ผู้ใดว่าพื้นข่อยเนาะบัด <coughs> ผู้ใดว่าพื้นข่อย เจ้าว่าพื้นข่อยบอก หืม สมัครเลยเห็นบ่ งึดหลายเอ้ย เลิศสแมนแตน กินตัว บุคคล มาเก็บเอาหูดัง อย่าตื้อ กินมื้อนี้แหละไปนอน <coughs> โอ๊ย